สวัสดีจ้า พบกับ Amazing Cactus จ้า นี่ต้นไม้ดอกไม้สวยๆ นี่ก็จะเป็นภาพกิจกรรมนะจ๊ะ นี่ให้ผู้คนมาทำดอกไม้สวยๆ ยิ้มแฉ่ง นี่ทำเสร็จก็จะประมาณนี้ แล้วก็จะมาให้พี่ๆฝั่งนี้ทำให้ นี่บรรยากาศภายในงาน
คนพุกพลาน
นี่จ้าบรรยากาศ
อันนี้ไม่มีอะไรทำยืนงกๆแงกๆอยู่
นี่วุ่นวายใช่ไหมล่ะ วันนั้นร้อนร้อนมากๆเลย นี่จ้า มุมนี้เขาทำอะไรเรามาดู
เราเป็นคนห่อ
ห่อใส่กระดาษนี่จะเป็น
เขียนโน้ต
นี
สำหรับกิจกร่รมด้วยนะจ๊ะ
ใบหน้าโฉมหน้าผู้ที่ทำจ้ะ
แชร์ไปหนึ่งทีสองที สามที
นี่กิจกรรมหลังเรา
เต้นย้อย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  ออกกำลังกายนึกว่าออกกายภาพ
และนี่รายชื่อสมาชิกในกลุ่มจ้า ขอบคุณที่รับฟังจนจบคลิปจ้า